ไปพูดเรื่องทอง ทั้งหมดห้าพันนะนะ เฉพาะ ทั้งดอกทั้งต้นทั้งหมดอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องเก่า หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะวันนี้มีแขกมากินข้าวน้ำจ้า เอ้าคือ โอ้โอ้ได้อยู่ดูมีแขกมากินข้าวน้ำจ้าอ่ะชนแก้วชนแก้วมีแขกมากิน
เจ้า ชนแก้วค่ะชนแก้วค่ะ
จ้า มีแขกมากินข้าวด้วยจ้า มีไอ้ มีลวกกุ้งจ้าลวกกุ้งลวกกั้ง จ้ามีลวกกุ้งลวกกั้งมีหมูมะนาวมีหมูมะนาวจ้าไม่โชว์ไม่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วตอนนี้ก็มีไอ
ไก่อบยังรออยู่
ไก่อบยังรออยู่จ้า อันนี้มีไอ้ กะหล่ำกะหล่ำอบกะหล่ำอบเอาอยากโซ่เนาะ
กะหล่ำอบหมูสับ
กะหล่ำอบหมูสับของฟินแลนด์จ้าตาเพิ่นเฮ็ดจ้า
ถ้าถ้าเป็นไทยเขาจะผัดกะหล่ำปีอันนี้เขาอบกะหล่ำปี
บ่โอ้
อืมเขาอบ
โอ้โอ้โอ้
ถ้าเป็นไทยเขาผัดแต่นี่เขาอบ
จ้าอันนี้ก็ล้อไอ้ก็ล้อไอ้หนึ่งอันอบไก่อยู่จ้า กินคอยไปเรื่อยๆมาจ้ามาแซบน้ำกันมาแซบน้ำกันมาแซบน้ำกันจ้า อันโดนๆเทื่อจ้ามาดามนัดเพิ่นมากินข้าวน้ำมากินข้าวแรงน้ำบ่มีข้าวดอกว่าแต่แบบว่ามีกุ้งมีไอ้
มีแต่กับ
หมูมะนาวชิมสิหมูมะนาวเราเป็นไง เป็นยังไงหมูมะนาวเรา
ยังไม่ชิมเลย
อืมเจ้าบอกว่าได้แล้วเด้อ
ได้แต่ตอนนั้นแหละตอนนี้ยังไม่ได้ชิมไง
อืม หมูมะนาวจ้าหมูมะนาวเอามาจากไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะบีบนิดนึงมันอ่อนนิดนึง
ก็ใส่ไปสิ
นี่นะเพราะมันกินกั้งไปมันอ่อน อืม อืม
อ่อนเปรี้ยวเหรอ
อ่อนเปรี้ยว เปรี้ยวอ่อนอ่อนเปรี้ยว ป้าในแจ็คก็ทำขนมจีนกับยำ วุ้นเส้น ลืมถ่ายรูป
กุ้งกั้ง
เหมือนกะปิกับกับกะปิเคยเคยเคยไงนี่ไอ้แจ็คให้กะปิเคยมา
โอ้ยเพิ่งรู้ละกะปิเคยกับกั้งกุ้งกั้งเนี่ย
เออกุ้งกับกั้งไม่เหมือนกันกะปิกับเคยก็ไม่เหมือนกันแต่เหมือนกันเลยคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ
กั้งมันจะเป็นตัวอีกอย่างหนึ่งเด้อ
กั้งมันก็มีหลายชนิดเหมือนกันแหละก็นี่กุ้งจะว่ากุ้งเหรอมันไม่ใช่กุ้งแล้วดูกระดองมันสิ
เหรอ โอ้ยสั่งกับแม่ล่ำผิดตัว
ก็เหมือนเหมือนกั้งกับกุ้งน่ะ
อืม
กั้งกับกุ้งโอ้กุ้งโอกะปิกับเคย
อ๋อเดี๋ยวยกตัวอย่าง
เออนี่ยกตัวอย่างกะปิกับเคยอันเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ เคยมันมันมันกุ้งเยอะกะปิมันแค่กุ้งกะกากุ้ง
อันนี้มันก็แพงเฉยๆตัวมันเนื้อกินหน่อยเดียวด้วย
อ๋อมันแพงจ้ะถ้าจะซื้ออันนี้ซื้อกุ้งดีกว่ามันถูกอืม
เออเออโอ้ยจะได้เป็นบทเรียน
อืมกินก็ยากเออกินก็ยาก
อันมาดามนัดว่า บ่
<laughs> กินยากดูแบบ
มันบ่ได้ยากหรอกกินน่ะแต่ว่าอ่าแต่มันจะอร่อยเหมือนกุ้งนั่นไหม
ไม่ยากได้ไงต้องใช้กรรไกรนี่
อืม
ถ้าถ้ากุ้งมันก็ไม่ต้องก็ได้แกะได้นี่มันแกะยาก
มันก็ไม่ยากเลยมันก็ถอดออกนี้เด้อ
เออ มันต้องสองมันต้องมันต้องสองมือสามมือตัว
เถียงกันแล้วอันสอง
ต้อง
บ้านใดมีสามมือเนาะบาทที่นี่ ไทยบุรีรัมย์มีสามมือได้จ้า
สามมือแล้วอืมสามมือสี่มือน่ะ
บุรีรัมย์มีสามมือได้จ้า
สามมือสี่มือตอนกลางคืนน่ะนะซาวเอาน่ะ อืม
<laughs> ถ้าเมาแล้วเป็นปลาหมึกไหลเลยบ่
อืม
มาจ้ามาแซ่บเนาะกัน กั้งกั้งว่าสั่น
อืม
อืมก็ใส่ได้อยู่ก็บาป
เราเขาว่าสู้กุ้งไม่ได้หรอก
อืมอืม
แต่เนื้อมันจะนุ่มกว่ากุ้ง เนื้อนุ่มกว่าแต่มันมันต้องแกะต้องใช้มือกรรไกรช่วยไง
อืม
<laughs> ต้องเอ้ยไม่ต้องกรรไกรชั่วนั่นน่ะหลังนะนั่นแหละ อืม เห็นไหม อืม
อืม
ถ้าไม่ใช่ นั่นก็มันก็ยากหน่อยแหละเออนั่นแหละต้องแกะและเนื้อก็น้อยด้วย
อืม
อืม เดี๋ยวก็ให้ดูดู กะปิกะเคย ให้ดูเคย
กะปิกับเคยกุ้งกับกั้ง
อืมนั่นแหละจะได้ให้รู้ไม่ใช่
โอ้ยเฒ่าย้อนเกิดโดนเด้อค่ะ
เท่าเพราะเกิดโดนนะเจ้าเนี่ย
เฒ่าย้อนเกิดโดนกุ้งกั้งกะปิเคย
อืม ให้รู้จะบ้าง
ค่อยจะกลับอยู่แล้วจะเอาไว้กินรถ
เอองั้นกลับมาค่อยเอา
กลับอะไรล่ะ
เออมันตั้งหลายเดือนให้ดูอย่างนั้นให้ดูเฉยๆไม่แกะหรอกเพราะว่ายังไม่แกะนะเนี่ยก็เลยไม่ต้องแกะไงจะให้ดูเฉยๆว่าอ่ากะปิกะเคยเป็นยังไงเดี๋ยวจะ
ไม่ไม่ดูเฉยๆเพราะว่าค่อยจะกลับอยู่แล้วก็ไม่เอา
กันนะให้ดูเออไม่ต้องเอาหรอกไม่ต้องเอา
ค่อยดูเฉยๆ
ก็นั่นแหละไม่ให้เอาให้ดูเฉยๆจะกลับแล้วไม่ให้
<laughs> เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
เพราะว่ายังไม่ได้แกะไงนี่น่ะ
แสบคักแสบคัก
ยัง
ไอ้มีอันนุจ้า กั้งกุ้ง
นี่ยังยังไม่แกะไงนี่มันแกะยังไม่แกะกล่อง
หมูมะนาว แก้มกันจ้ามื้อนี้อั่นมานำมาดามนัดมากินข้าวน้ำแรงน้ำอันสองตาอยู่อันห้องรับแขกเดี๋ยวสิไปอั่น ถ่ายรอบๆให้เบิ่งเอามาซิมจังไรนะ
ได
ไอ้ตั้กไอ้ตักอันนี้ก็ไปจี้จี้นะ
เออ ถ้าถ้าชิมจะชิมได้แล้วเจ้าเจ้าน่ะมักพอดีแหละนะ มันมันเค็มไง
นะ
อืม
เค็มๆนัวๆน่ะเขาชอบ
นั่นแหละ
ไม่เอาหรอกเพราะว่าจะกลับอยู่แล้ว
ไม่ให้แล้วก็จะกลับแล้วไงค่อยจึงถามว่า เขายังไม่ได้แกะไงไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันซื้อ
เอาอะไรเพิ่งซื้อมาติเนี่ย
มันซื้อมาสองกระป๋องกระป๋องละสิบสามยูโรนี่น่ะทีนี้มันก็เลยว่าเอาไหมมันกินไม่ทันน่ะก็สองกระปุกใหญ่นี่น่ะกระปุกสิบสามบาทนี่น่ะ
หมูมะนาวจ้าหมูมะนาว
ดูเขาทำแน่นหนาดูเขาทำมาจากระยองโดยตรงนะเนี่ยอืม
อืม แซ่บเด้อเบา
แกะแล้วค่อยจะเหม็นเดิน
เรืออบไก่จ้า
ค่อยจะเหม็น
จกตากันอยู่สองคนเนี่ยเรือไป
ไม่นานเท่น
เพิ่งหกนาที
อ๋อ
อืมแซ่บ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  อืม หมูมะนาวเราอร่อยเด้อ โอ้ยนั่นแก่ได้ซะเนาะ
โอ้มันอัดมาเขาอัดมาแล้วไม่ใช่มือไงแม่อืมได้แล้ว
อัดเครื่องนี่บ่
เออไหนมันอัดมาจนแน่นนะขนาดเลย มาจากประเทศไทยฮอตๆนี่
อืม
ร้อนๆนี่
พูดบาป หมูมะนาวแซ่บเด้อ แซ่บคักแซ่บคัก
โอ้เปิดไม่ได้หรอก สงสัยไม่ให้คนนะบ้าไม่ให้คนกินนะนะ
อืมไม่ได้กินแต่ว่าจะชิม
ไม่ ค่อยจะไอเปิดเปิดแรงเดี๋ยวค่อยจะเอาไปขึ้นรถไฟพรุ่งนี้ไง
เอาชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
ไม่ชนแล้วงานนี้
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
งานนี้ กิบปิดค่ะ เดี๋ยวเขาไปยืดผมมาเนี่ย
น้ำน้ำน้ำลังก็จะรู้สึกว่าสวย
เห็นไหมเขาเขาไอ้ยืดผมมาไงมันถึงได้โอเคไง
ยืดไง
ยืดที่ก๊กกุลาตัวร้านไทยนะ
ที่บ้านบ่
เออนี่ร้อยห้าร้อยหกสิบบาทนี่
ร้อยหกสิบยูโรเด้อ
ร้อยหกสิบยูโรแล้วซื้อครีมซื้ออะไรหมดหมดไปเกือบสามร้อยยูโรนี่เนาะเนาะนี่
อีพ่ออีแม่กู
สามร้อยยูโรเฉพาะหัวนี่ตัดหัวออกก็ว่า
อุ้ย หมูมะนาวแซ่บเด้อจ้ะหมูมะนาวแซ่บคักแซ่บคัก
โอ้
ย่องเจ้าของบ่เพียย่องให้เฮ็ดเองกินเอง
โอ้มันยากนะเนี่ย เพราะว่าเขายังแกะ แน่นหนาเหลือเกิน เพราะของมันเหม็นไงเขาต้องทำให้แน่นหนาไง
ที่เว้าอยู่นี่อยาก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 ซิมเคยสิเด้อจ้ะ หมุนสิ
ผีออกนี่นี่เคย
อุ้ย มันแปลว่า
แปลว่ากุ้งเล็กอ่ะเนี่ยอ้าวซิม
เอามาชิมอีกหน่อยสิ นี่นี่อันสะอาด
ยังไม่ทำอะไรใช่ไหม
ยัง
บริสุทธิ์ใช่ไหมนี่
บริสุทธิ์ผุดผ่อง
นี่แหละนี่เคยเขาเรียกเคยเนี่ยอ๋อแม่นี่คือคือกุ้งนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมนี่อ๋อนี่
เอ้า
กุ้งฝอยยังไง
กุ้งฝอยแล้วข้างล่างเป็นกะปิอย่างนี้เหรอ
คือคือกะปิเสร็จแล้วนี่เขาเขารวมแล้วว่าเป็นกะปิเป็นเคยแล้วนี่
เหรอ
จ้า
โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเคยว่าซั่น
นี่แพงนะสิบสิบสามยูโรเนี่ย
มึงดูสิบสามยูโรว่าซั่นจ้ะเคยเคยเคย เอาแยกหน่อยเนี่ย
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ตชดขอร้อง อุ้ย
ปัดปัดให้ดีดูดีหน่อยเดี๋ยวค่อยปิดคืนทำให้ดีๆ
คอยไหมเขาเคยไหมเขาว่าไง กะปินเหรอ
แล้วกะปิจะเป็นแบบนี้เหรอ
โอ้ยเฒ่าย้อนเกิดโดนบ่
อันนี้เขาเรียกเคยไม่รู้จักเหรอเขากินเดี๋ยวนี้เขาไม่กินกะ
แล้วทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่กิน
เวลาทำ ตำน้ำพริกกะปิเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินกะปิแล้วค่ะเขากินเคยแล้วค่ะ
ไม่เคยทำอะไรให้กินทำไงกิน
ก็น้ำพริกกะปิป่ะ ทำน้ำพริกกะปิทำอะไรกับเมื่อแทนกะปิ
อ๋อ
คือกะคือกะปินี่เขาเป็นรองเคยเคยนี่สำหรับคนที่
เหรอ เคย number หนึ่ง number one อย่างนี้เหรอ
กะปิเบอร์สอง
เหรอ
ถ้าคนคนมีระดับเขากินอันนี้ถ้าคน
เอาแสดงว่าเขาเมื่อนี้เขาไม่ระดับแต่เขาได้กินเคยเนี่ย
<laughs> ถ้าถ้าระดับหน่อยเขากินอันนี้ถ้าระดับลงหน่อยเขาก็กินอันนั้น
จ้าได้กินเคยแล้วจ้ามือเนี่ย อืม
<laughs> มันแซ่บต่างกันจี
โอ้ตำมันตำน้ำพริกกะปิอย่างนี้เหรอ
อืมตำน้ำพริกปีตำถั่วตำอะไรก็ตำไป
ถ้าอยู่ไทยแบบปลูกเท่าไหร่ปกติ
ก็ถ้าในห้างแล้วก็สามสี่ร้อยนี่แหละ ไม่รู้ค่อยไม่รู้ในเมืองไทยก็เจ้าลองไปดูในห้างดูนะมีในห้างมีมี
เหรอ
ในห้างก็ประมาณอาจจะสองสามร้อยนี่แหละอืม
เหรอ
เออเพราะว่าอยู่ในสองสามร้อยนี่แหละ คิดว่านะ
อ๋อเป็นมันเป็นกุ้งฝอย มันเป็นกุ้งฝอยไอ้ที่ว่าเขาไม่ไม่ใช่กะปิมันเป็นเคย
เขาเรียกเคยไง
อ๋อ
ก็นั่นแหละเจ้าไอ้เจ้าไปในห้างเจ้าลองดูประมาณกระปุกนี้อาจจะสามร้อยมั้ง
เออเออ
แต่คิดว่าอาจจะสาม
มันก็ไม่แพงนะถ้าทำแบบมันอร่อยนะ
ไม่ไม่สามร้อยสองก็เก้า
แต่แต่กุ้งฝอยมันวิตามินมากเลยเด้อ
มันเป็นเออ เขาเขาสะอาดนะเขาสะอาดเห็นไหม
แล้ว ไม่ใช่เราเราไอ้ยังก่อนเราเอ่อเฮาไอ้ไอ้เน้นวิตามิน
ก็คือแบบก็ถ้ากินถ้าเดี๋ยวนี้คนที่เขามีระดับเขากินเอ่ออันนี้แล้วเขาไม่กินแต่แล้วแต่คนชอบ
คอยระดับใดวะเนี่ยคอยระดับ
เพราะว่าเขาส่วน
คอยจะกลับไปดำหน้าคอยดับใดวะไปดำนาเด้อไปเกี่ยวข้าวเด้อ
ส่วนมากก็จะกินจะกินเคย ส่วนมากเขาจะกินเคยแหละ
สิไอ สิกลับเดือนหน้าไปรับจ้างท่านเกี่ยวข้าวน่ะดำนาอยู่เด้อจ้าโอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้มีเอ่อกุ้ง กั้งกั้งลวกหมูมะนาวหมูมะนาวแล้วก็ไอ้ลวกไอ้นั่นเด้อจ้า โอเคจ้าบัดนี้ให้ไปพ่อไอ้ให้ไปอันอันอันคลิปอันสองตานั่งอยู่ทั้งหน้าทั้งนั้นอยู่ด้วยจ้า พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปพ่อตา ตานั่งอยู่ทั้งอันสองนั่นอยู่ด้วยจ้ะ
Mikäs mä joisin, kun oli semmoinen
เดี๋ยวพ่อตักหน่อยเดี๋ยวนี่จ้ะ อันนี้ก็ของรับแขกย้ายจ้ะ
Se oli meidän muista seiti.
จ้ะไปพากันเบิ่งข่าวพวกยายกับพากันกินข้าวอยู่อั่น ห้องครัวจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ค่อยจะชิมนิดนึงเด้อ
แปลว่าเอาก็ชิมสิ
อันนั้นแหละค่อยจะ
เวลาเราตำอย่าใส่อะไรเยอะด้วยมันเค็มแล้ว
อืม
อืมดูจ้า นี่จ้า
ถ้าตำน้ำพริกกะปิเจ้าก็ใส่อันนี้ช้อนหนึ่งกะปิกับช้อนหนึ่งนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่จะจะใส่กะปิอยู่เหรอ
ก็ต้องใส่หรอกเพราะมันไม่ค่อยกินกะปิเด้
พบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้ามาดามนัดมากินข้าวด้วยมีหมูมะนาวลวกกุ้งก็อบหมูอยู่ ยังไม่เสร็จกลัวคลิปมันยาวจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย